สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามสองสาม ไอ คันนี้เป็นโฉม E สี่สิบหก ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู หก สูบ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ใช้ อี ยี่สิบ ได้นะครับ อี แปดสิบห้า ได้จูนแล้ว เกียร์อัตโนมัติ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมวงแหวน แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ กันชน เอ็ม สาม หน้าหลัง พวงมาลัยสามก้าน มัลติฟังก์ชันใช้ได้ครบ มีระบบ cruise control ครับคันนี้ จอสองดิน Android สวยๆ ตรงรุ่น พร้อมกล้องถอยหลังชัดแจ๋ว ล้ออะไหล่ติดแม็กเดิมไม่เคยแตะถนนครับคันนี้ เครื่องมืออุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ครบ กระเป๋าพยาบาลใต้เบาะฝั่งคนนั่งไม่เคยผ่านการใช้งาน พรมในรถห้าชิ้นตรงรุ่นสวยสะอาด ท่อคู่ออกสีสวยๆ เสียงเพราะๆ ล้อแม็ก แอล เอ็ม ขอบ สิบแปด ขนาดเท่ากันทุกล้อ ยางเหลือๆ ไม่เคยปะไม่เคยรั่วใช้ได้อีกนาน ช่วงล่างแน่น ไม่เคยโหลดโช้คเดิม รถอยู่ค่ายสุรศรีกาญจนบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว